สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องพวกอิสราเอล เรา มีคอมเมนต์น้อยนะครับ นั้นเรามาดูคอมเมนต์กัน ผมว่าเราเริ่มกันใหม่นะ คุณเอวิภาบอกว่ามันยากนะครับ จะไม่เลือกเลยนะ แต่ว่าในที่สุดนะครับ ก็บอกถ้าจะเลือก เป็นพวกกษัตริย์นะ ชั่วร้ายน้อยกว่าใช่ไหมครับ น่าสนใจเดี๋ยวก่อนนะครับ เรามาดูคนต่อไป คุณกมลทิพย์บอกถ้าต้องเลือกกิเบโอนนะ แต่คุณสานิลักษ์ไม่เลือกเลยนะครับ บอกว่าเมื่อสถานการณ์วิกฤตมาขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้เลือกทางที่ถูกต้อง และจะไม่ได้ออกห่างน้ำพระทัยโดยไม่เสียเวลา นั้นวันนี้เพิ่มมาอีกพวกแล้วกันครับ แล้วตั้งคำถามใหม่ว่า คุณว่าพวกไหน ฉลาดสุด นะเลือกดูว่าพวกไหนฉลาดสุด ไม่ต้องเป็นพวกเขาก็ได้ พวกไหนฉลาดสุดนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะดูพระคัมภีร์ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกัน โดยใช้พระวจนะของพระองค์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ โยชูวาบทที่ 9 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 บอกเราอย่างนี้นะครับว่า เมื่อเขาเดินทางมาหาโยชูวาที่ค่ายณเมืองกิลกาล กล่าวแก่ท่านและคนอิสราเอลว่าพวกเรามาจากประเทศที่ห่างไกล ขอทำพันธสัญญากับเราเถิด แต่คนอิสราเอลกล่าวแก่คนฮีไวต์เหล่านั้นว่าบางทีเจ้าอาจจะอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา เราจะทำพันธสัญญากับเจ้าได้อย่างไรนะครับ อ้างอิงในอพยพ ในเฉลยธรรมบัญญัตินะว่าพระเจ้าบอกไม่ให้ทำไม่ให้ไว้ชีวิตพวกนี้นะ ดังนั้นไม่ทำสัญญากับพวกเขานะครับ แต่ว่า พระคัมภีร์วันนี้เล่าให้เราฟังนี้ครับว่าพวกเขาอะ เราจำเมื่อวานได้ไหม พวกเขา รู้ได้ยินถึงสิ่งที่ทำ ที่โยชูวาทำใช่ไหมครับ เขาตรงกันข้ามกับกษัตริย์นะคุณเห็นไหม กษัตริย์เนี่ย รวมกำลัง นะครับ คนจำนวนมากเราก็จะมาต่อสู้แต่กิเบโอนได้ยินแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำไงเลยใช้กลอุบายนะครับ และตรงนี้ก็ถือว่าใช้กลอุบายนะ แต่ว่ามาถึงอิสราเอลว่าไงครับ อิสราเอลบอกว่า บางทีเจ้าอาจจะอยู่ท่ามกลางพวกเรา เราจะทำสัญญากับเจ้าได้อย่างไร เอาละครับเราเห็นแล้วว่าคนอิสราเอลตั้งคำถามแล้ว เธอดูไม่เหมือนนะ เราจะทำสัญญากับเธอได้อย่างไรครับดังนั้นถ้าวันนี้คุณต้องเลือกครับเป็นพวกกษัตริย์ พวกกิเบโอนหรือคุณจะเป็นพวกอิสราเอลดีคุณว่าพวกไหนฉลาดสุดครับ เอาเรื่องฉลาดนะแล้วบอกเหตุผลกันมานะครับผมเชื่อว่าวันนี้พระวจนะพระเจ้าทำให้เราเห็นเลยครับว่าคนอิสราเอลเองก็ไม่ไว้ใจนะครับ แล้วก็อาจจะดูลักษณะ คือบางทีเราเห็นคนต่างชาติเราดูแล้วดูออกใช่ไหมครับอาจจะเห็นลักษณะบางอย่างสำเนียงการพูดหรือว่า อะไรสักอย่างที่ทำให้เขาสงสัยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าบางทีเจ้าอาจจะอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา เราจะทำสัญญากับเจ้าได้อย่างไรนะครับ จากพระคัมภีร์ตรงนี้จากการตัดสินตรงนี้ครับเราคิดว่าพวกไหนฉลาดสุด และเรา ลองเอาสิ่งนั้นมาสอนเราด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ฉลาดสุดนะ น่าจะเป็นคนที่มีหลักการนะครับ จะเป็นพวกที่รวมกำลัง กันหรือเปล่าร่วมใจฉลาดสุดหรือจะเป็นพวกที่มีอุบายวางแผนรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ ต้องตายครับงั้นซีโรราบเขาดีกว่าแต่จะทำไงเขายอมรับ หรือจะเป็นพวกที่พอเขามาแต่ไกลแล้วตั้งคำถามก่อนว่า เฮ้ยไม่ใช่มั้งบางทีเธอจะเป็นพวกนั้นหรือเปล่า นะครับและถ้าเราได้คำตอบถ้าเรารู้แล้วว่า ทำแบบนี้ฉลาดสุด นะแล้วเราก็จะได้ สติปัญญาจากพระเจ้าพระเจ้านะครับ ใครมีคำตอบดีๆตอบมานะไม่ใช่ถูกใจนะเอาให้มันแบบว่าถูกต้องนะครับ ว่าฉลาดสุดนะ แล้วคุณจะรู้ว่า พระคัมภีร์วันนี้สอนคุณเรื่องฉลาดยังไงนะครับ เอาละครับผมเชื่อว่า ถ้าคุณไม่ได้รับอะไรนะก็รอฟังพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณต้องได้รับอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยแบ่งปันกันมาว่าได้รับอะไรหรือว่า ใครที่คุณคิดว่าเขาฉลาดสุดเพราะว่าอะไรนะครับ ให้พระวจนะพระเจ้าวันนี้เป็นกระจกส่องเราแล้วกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่จะสอนเราและสอนเราได้ทุกวันทุกวันพระองค์เจ้าค่ะให้เราฉลาดขึ้นให้เราหลักแหลมให้เรารู้วิถีตามพระวจนะของพระองค์ เราจึงอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่จะได้รับปัญญาที่มาจากพระองค์ด้วยกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับอย่าลืมตอบคำถามมานะใครไม่ทันเมื่อวานก็วันนี้ได้นะครับแล้วดูซิว่า เราจะ เรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ